ครับกลุ่มอาการปวดศีรษะนะครับเป็นกลุ่มอาการที่พบได้บ่อยนะครับแล้วก็จะเกิดกับทุกๆคนนะครับซึ่งอย่างน้อยๆนะครับหนึ่งครั้งในชีวิตเราเนี่ยจะมีการปวดศีรษะนะครับ ครับสำหรับกลุ่มอาการปวดศีรษะนะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งกลุ่มผู้ป่วยปวดศีรษะแบบปฐมภูมิเราเรียกว่า primary headache นะครับก็คือการปวดศีรษะที่ไม่มีร่องรอยโรคในสมองนะครับได้แก่หนึ่งปวดศีรษะแบบ tension type หรือว่าปวดศีรษะตึงตัวนะครับสองก็คือเป็นปวดศีรษะแบบไมเกรนนะครับที่เจอค่อนข้างได้บ่อยนะครับกลุ่มที่สามก็คือปวดศีรษะแบบเป็นชุดๆเราเรียกว่า cluster type นะครับในกลุ่มที่สองนะครับในกลุ่มคนไข้ที่ปวดศีรษะแบบทุติยภูมินะครับก็คือการปวดศีรษะที่มีรอยโรคในสมองหรือมีรอยโรคนอกสมองนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็ได้แก่กลุ่มผู้ป่วยที่ปวดศีรษะเนื้องอกในสมองเลือดออกในสมองหรือเส้นเลือดผิดปกตินะครับหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับในกลุ่มที่ไม่มีรอยโรคในสมองและเป็นปวดศีรษะแบบทุติยภูมิก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีอาการปวดศีรษะอย่างเช่นพวกไซนัสอักเสบนะครับจะมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลหรือปวดศีรษะรอบๆเบ้าตาจากโรคทางตานะครับเช่น มีสายตาผิดปกติมีต้อหินในตานะครับหรือปวดศีรษะตึงตัวบริเวณของท้ายทอยทางด้านหลังเนี่ยเกิดจากที่เป็นกระดูกต้นคอทับเส้นประสาทก็มีอาการปวดศีรษะได้เหมือนกันครับ ครับสำหรับการวินิจฉัยของการปวดศีรษะนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการซักประวัตินะครับเริ่มตั้งแต่ การซักประวัติในเรื่องของการปวดศีรษะนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งของการปวดศีรษะนะครับเช่นถ้าปวดบริเวณของรอบเบ้าตาก็จะเป็นเรื่องของโรคเกี่ยวทางตาเช่นอาจจะมีสายตาผิดปกติหรือมีต้อหินนะครับหรือถ้าเกิดมีอาการปวดตรงบริเวณรอบโพรงจมูกหรือว่าตรงข้างแก้มโหนกแก้มข้างขมับนี่ก็จะเป็นเรื่องของไซนัสนะครับปวดทางด้านหลังก็อาจจะเป็นของกระดูกต้นคอนะครับสิ่งที่สองก็คือความรุนแรงของการปวดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้มีการปวดศีรษะที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสัญญาณอันตรายนะครับซึ่งเราจะมีการวัดเป็นลักษณะของ pain score ก็คือเป็นระดับของการปวดนะครับตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบนะครับถ้ามีความปวดที่มากกว่าเจ็ดแต้มขึ้นไปก็คือปวดมากนะครับสี่ถึงหกก็คือปานกลางถ้าน้อยกว่าสามก็คือปวดค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งถ้าเกิดมีความรุนแรงที่ค่อนข้างมากก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งที่ปวดแล้วความรุนแรงแล้วก็ยังมีความถี่ของการปวดด้วยนะครับถ้าเกิดยิ่งถี่มากมีความปวดมากความถี่บ่อยนะครับก็ต้องมาตรวจกับแพทย์นะครับนอกจากนั้นก็ต้องมาดูในเรื่องของว่ามีทรายของอาการปวดศีรษะที่อื่นๆที่อันตรายหรือเปล่าโดยเฉพาะทรายของความดันในกะโหลกศีรษะสูงนะครับเช่นมีการปวดศีรษะแล้วมีอาเจียนพุ่งนะครับมีปวดศีรษะเวลาไอเบ่งจามและปวดมากขึ้นนะครับหรือว่ามีอาการของเห็นภาพซ้อนอันนี้เป็นอาการของความดันในกะโหลกศีรษะที่ค่อนข้างสูงนะครับบางคนอาจจะมีการปวดศีรษะสัมพันธ์กับท่าทางเช่นลุกยืนหรือนั่งเนี่ยมีการปวดมากกว่าตอนนอนนะครับอันนี้ก็ให้ระวังว่ามีความดันในกะโหลกศีรษะเนี่ยต่ำนะครับแล้วในกลุ่มคนไข้บางกลุ่มนะครับเช่นมีการไข้สูงมีคัดจมูกมีน้ำมูกนะครับหรือว่ามีอาการ ปวดตึงต้นคอนะครับซึ่งเป็นอาการร่วมที่อาจจะมีอาการของปวดศีรษะร่วมด้วยนี้ครับควรมาตรวจกับแพทย์นะครับและก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนไข้ที่มีการปวดศีรษะเรื้อรังนะครับแล้วก็ทานยาแล้วไม่ดีขึ้นนะครับก็ควรจะรีบมาพบแพทย์ และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือกลุ่มผู้สูงอายุเกินห้าสิบปีนะครับมีการปวดศีรษะควรจะมาวินิจฉัยนะครับในบางคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวานโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติเช่น เอช ไอ วี เอส แอล อี หรือว่าในโรคของคนไข้ที่มีกินยากดภูมิคุ้มกันสเตียรอยด์หรือว่ากินยาละลายลิ่มเลือดนะครับอันนี้ก็จำเป็นจะต้องมาตรวจเช่นเดียวกันครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับที่ในกรณีไหนบ้างนะครับที่ควรจะรีบมารักษาหรือมารีบมาตรวจนะครับนั่นก็คือในกลุ่มคนไข้ที่มีสัญญาณอันตรายนะครับเราเรียกว่า red flag sign นะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่อันตรายต่อการปวดศีรษะนะครับอันแรกก็คือหนึ่งเรื่องของอายุนะครับเกินห้าสิบปีนะครับอันที่สองคือปวดศีรษะเหมือน สายฟ้าฟาดนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีอาการกลุ่มกันนี้ก็คือปวดทันทีทันใดปวดรุนแรงปวดมากนะครับแล้วก็อาจจะมีลักษณะแบบปวดจนนอนซมนะครับอันนี้ต้องรีบมาพบแพทย์นะครับกลุ่มที่สามก็คือปวดศีรษะที่เกิดจากความดันในกะโหลกศีรษะสูงนะครับเราเรียกว่า increased intracranial pressure นะครับก็คือคนไข้นั้นจะมีอาการอาเจียนพุ่งนะครับปวดศีรษะรุนแรงมากนะครับแล้วก็มีอาการเห็นภาพซ้อนหรือมีอาการไอเบ่งจามและปวดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของปวดศีรษะที่มีความดันในกะโหลกศีรษะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับข้อที่สี่ก็คือทานยาแล้วหรือว่ารักษาแล้วไม่ดีขึ้นปวดศีรษะมันเป็นมากขึ้นลักษณะการปวดศีรษะเนี่ยเปลี่ยนแพทเทิร์นไปอันนี้ก็แนะนำให้มาพบแพทย์นะครับข้อต่อไปก็คือผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะแล้วมีโรคประจำตัวอื่นๆร่วมด้วยเช่นมีโรคเบาหวานโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติเช่น เอช ไอ วี เอส แอล อี โรครูมาตอยด์นะครับก็ควรจะรีบมาพบแพทย์นะครับแล้วก็ในกลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มคนไข้ที่ทานยาบางตัวเช่นยากดภูมิคุ้มกันนะครับหรือว่าสเตียรอยด์นะครับและมีการปวดศีรษะนะครับอันนี้อาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อในสมองหรือว่ามีโรคอื่นๆเพิ่มขึ้นได้นะครับหรือในกลุ่มคนไข้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดนะครับก็พวกนี้ก็ควรจะรีบมาพบแพทย์เหมือนกันถ้ามีการปวดศีรษะเพราะว่ามีโอกาสที่เลือดออกในสมองค่อนข้างสูงนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนไข้ที่ทานยามาติดต่อกันนานๆแล้วแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ยามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลักษณะการปวดศีรษะเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับก็เป็นหนึ่งในข้อที่จะควรจะรีบมานะครับอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณอันตรายหรือเราเรียกว่า red flag sign เนี่ยควรจะรีบมาตรวจกับแพทย์นะครับ ครับสำหรับการตรวจร่างกายนะครับ สิ่งที่เราจะต้องตรวจร่างกายหาก็คือ มีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดการปวดศีรษะ นั่นก็คือการตรวจรอบๆเบ้าตานะครับ ตรวจบริเวณส่วนของไซนัสนะครับ ตรวจบริเวณของต้นคอนะครับ แล้วก็ตรวจระบบประสาททั้งหมดนะครับ มีทรายของเยื่อหุ้มสมองอักเสบไหมนะครับ นั่นก็คือการตรวจดูว่ามีลักษณะของคอแข็งไหมในกลุ่มคนไข้ที่มีไข้สูง หรือว่ามีลักษณะที่คล้ายกับกลุ่มของเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ตรวจกำลังแขนขานะครับว่ามีอ่อนแรงหรือเปล่านะครับ ตรวจรูม่านตานะครับว่าคนไข้เนี่ยมีผิดปกติอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยในการวินิจฉัยครับครับสำหรับการตรวจวินิจฉัยอื่นๆนะครับ ก็คือตรวจค่าแลบตรวจเลือดนะครับว่ามีการอักเสบหรือเปล่านะครับ อาจจะตรวจในเรื่องของดูค่าการอักเสบเช่น อี เอส อาร์ ซี อาร์ พี ซึ่งเป็นค่าการอักเสบนะครับ แล้วก็ตรวจในเรื่องของไขมันน้ำตาลนะครับ หรือโรคอื่นๆที่สัมพันธ์นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการตรวจเอ็กซเรย์โดยคอมพิวเตอร์นะครับ โดยตรวจที่ ส่วนของสมองนะครับ ซึ่งจะมี สอง แบบก็คือ ซี ที สแกน กับ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ภาพจาก ซี ที สแกน ก็จะสามารถดูเนื้องอกเลือดออก หรือว่ามีภาวะของเส้นเลือดตีบได้นะครับ แต่ในภาพของ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับก็จะให้รายละเอียดมากกว่า สามารถเห็นเส้นเลือดได้นะครับ แล้วก็สามารถดูได้ทั้งเส้นเลือดแดงและเส้นเลือดดำนะครับ ส่วนเนื้อสมองเองก็สามารถที่จะให้รายละเอียดมากกว่านะครับ ถ้ามีการตรวจวินิจฉัยนะครับ ถ้าเกิดคร่าวๆก็อาจจะตรวจเป็นเอ็กซเรย์ ซี ที สแกน แต่ถ้าเกิดต้องการได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะเป็นการตรวจแบบ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ดูเส้นเลือดหลอดเลือดนะครับ ทั้งหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำนะครับถ้าในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกต้นคอ สงสัยเรื่องของกระดูกต้นคอ ก็อาจจะทำ เอ็ม อาร์ ไอ ส่วนกระดูกต้นคอเพิ่มนะครับ ครับสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการปวดศีรษะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉับพลันหรือเรื้อรังนะครับ หรือรักษาปวดศีรษะแล้วไม่หายนะครับ ก็แนะนำให้มาตรวจที่คลินิกปวดศีรษะโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล